สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Money Biz กับผม แจ็ค สุพนันท์ ฤทธิ์มนตรีนะฮะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมทุกท่านไปดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากบริษัทเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft ประกาศที่จะมาตั้ง Data Center ในประเทศไทย ประกาศที่จะเดินหน้าเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของ เอ ไอ ในประเทศไทยนะฮะ แล้วคำถามที่สำคัญคือ เอ๊ะ แล้วทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Microsoft ถึงเลือกที่จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการพัฒนา Data Center ในการพัฒนา เอ ไอ ในภูมิภาคนี้ และที่สำคัญครับคนไทยจะได้อะไรจากเรื่องนี้วันนี้ Money Biz จะพาไปหาคำตอบกันนะฮะ ย้อนพาไปดูเมื่อวานกันก่อนครับ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสไปกล่าวปาฐกถาในงาน Microsoft Build เอ ไอ Day Event นะฮะก็มีการพูดถึงวิสัยทัศน์ของรัฐบาลไทยในการเดินหน้านะฮะที่จะเป็นศูนย์กลางรัฐบาลดิจิทัลให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลของภูมิภาคและของโลกด้วยวิสัยทัศน์ตรงนี้ต้องบอกว่ามีการพูดถึงเรื่องของการดึงดูดอุตสาหกรรมไฮเทคแห่งอนาคตเพื่อรักษาระบบนิเวศที่ปลอดภัยรวมถึงการพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลในประเทศไทยเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเรื่องของดิจิทัลเนี่ยเป็นหนึ่งในแปดเป้าหมายที่รัฐบาลเคยประกาศไว้ใน Ignite Thailand หลายท่านน่าจะจำกันได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเดี๋ยวย้อนไปดูเรื่องของ Ignite Thailand กันก่อนนะครับวิสัยทัศน์ Ignite Thailand รวมพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่งเนี่ยเขามีเป้าหมายที่จะยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางของเมืองแห่งเศรษฐกิจดิจิทัลที่ช่วยเพิ่มศักยภาพของประเทศในการสรรสร้างนวัตกรรมเรื่องของงานวิจัย อาร์ แอนด์ ดี นะครับวิจัยและพัฒนา Research and Development นะครับไปจนถึงเรื่องของการยกระดับขีดความสามารถของประเทศไทยไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆเราพึ่งพาอุตสาหกรรมเก่ามายาวนานเนี่ยเราพึ่งพาเรื่องของการผลิตรถยนต์สันดาปจะเห็นว่าเทรนด์อุตสาหกรรมที่อยู่ในบ้านเราณปัจจุบันหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นเทรนด์ขาลงเพราะฉะนั้นมีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างมากที่เราต้องมองหาอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเข้ามาตั้งฐานการผลิตในบ้านเราซึ่งความร่วมมือกับ Microsoft ในครั้งนี้ก็ถือเป็นก้าวสำคัญครับที่เราเดินไปสู่วิสัยทัศน์หรือว่าเดินไปสู่เส้นทางใหม่ๆที่จะนำมาสู่รายได้นำมาสู่เศรษฐกิจใหม่สู่ประเทศไทยแล้วก็สอดคล้องกับ Ignite Thailand ที่รัฐบาลได้เคยประกาศไว้แล้วท้ายที่สุดนะนวัตกรรมเหล่านี้มันจะนำมาสู่เรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีเศรษฐกิจปากท้องที่ดีมากยิ่งขึ้นครับทางด้านของคุณสัตยานาเดล่านะครับประธานกรรมการและ ซี อี โอ ของ Microsoft บอกแบบนี้ครับบอกว่า Microsoft เนี่ยนะฮะได้ประกาศพันธสัญญาสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของระบบคลาวด์ของระบบ เอ ไอ ในประเทศไทยเพื่อจะเสริมทักษะด้าน เอ ไอ ให้กับคนไทยกว่า หนึ่งแสน คนต้องบอกว่า เอ ไอ ในยุคปัจจุบันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปผมเชื่อว่าหลายคนรู้จัก ChatGPT หลายคนรู้จัก Alexa หลายคนรู้จักเรียกว่า Generative เอ ไอ อีกหลายๆตัวนะฮะแต่ว่า เราแทบจะไม่ได้ค่อยเอา เอ ไอ เหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์คำถามคือคนไทยไม่เก่งเหรอ จริงๆไม่ใช่ฮะจริงๆคนไทยหลายคนเก่งแต่เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะยังเข้าถึงได้ยากในยุคปัจจุบันแต่เมื่อความร่วมมือครั้งนี้เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะกับ Microsoft ซึ่งเป็นบริษัทที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วผมเชื่อว่าจะทำให้คนไทยอีกหลายหลายคนนะฮะไม่ใช่เฉพาะแสนคนที่ทาง Microsoft บอกว่าจะตั้งเป้าไว้ในช่วงแรกเท่านั้นที่จะได้ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ในตรงนี้นอกจากนี้ครับทาง Microsoft เขาจะพัฒนานะฮะเรื่องของการลงนามกับรัฐบาลไทยภายใต้จุดมุ่งหมายนะที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมดิจิทัลและ เอ ไอ ผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจต่างๆของโลกเนี่ยจะเดินหน้าด้วย เอ ไอ เป็นหลักนะฮะนาเดล่าบอกถึงเหตุผลที่เลือกประเทศไทยด้วยนะฮะเขาบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีศักยภาพโดดเด่นมีโอกาสที่จะสร้างอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมดิจิทัลและ
Okay.
เอ ไอ การเปิด Data Center ระดับภูมิภาคแห่งใหม่ที่ไทยเนี่ยมันไม่ได้มาเฉพาะตัว Data Center หรือว่าคิดง่ายๆมันไม่ใช่เอาฮาร์ดดิสก์มาตั้งตึงแล้วตรงนี้จะเป็น Data Center หรือว่าคลังเก็บข้อมูลเท่านั้นเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงไปด้วยระบบ telecom ต่างๆระบบสายระบบแลนระบบลิงก์ที่จะเชื่อมโยงไปสู่ Infrastructure อื่นๆเขาต้องมองถึงความพร้อมเหล่านี้ของประเทศไทยเขาถึงตัดสินใจเข้ามาลงทุนตรงนี้และตรงนี้ในอนาคตจะเป็นระบบคลาวด์กลางของประเทศและเป็นคลาวด์กลางของภูมิภาคต้องบอกในยุคปัจจุบันเนี่ยเราใช้ระบบคลาวด์เข้ามาทำงานเยอะมากเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ได้ save งานในฮาร์ดดิสก์ไม่ได้ถือ floppy A นะฮะใครยังเกิดทันนะฮะหลายคนยังใช้ flash drive นะฮะแต่ปัจจุบันหลายคนทำงานเสร็จปุ๊บอัพขึ้นคลาวด์อัพขึ้น Google Drive อัพขึ้นอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นระบบคลาวด์เข้ามาทั้งสิ้นซึ่งในอนาคตนะฮะเมื่อเรามีคลาวด์ที่แข็งแกร่งเนี่ยเราจะสามารถทำงาน anywhere anytime นะฮะไม่รู้จะเป็นผลดีหรือเป็นผลเสียมากกว่ากันนะฮะเราสามารถทำงานได้ทุกที่เจ้านายก็สามารถสั่งงานเราได้ทุกที่เช่นเดียวกันนอกจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้ประชากรในกลุ่มอาเซียนกว่า สองล้านห้าแสน คนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามนะครับสามารถที่จะเรียนรู้และก็ฝึกทักษะด้าน เอ ไอ ผ่าน Microsoft โดยมีไทยเนี่ยนะเป็น center เป็นศูนย์กลางตรงนี้นะก็เชื่อว่าน่าจะดึงดูดนะครับคนเก่งๆ ไอ ที เก่งๆนะฮะวิศวกรคอมพิวเตอร์เก่งๆจากบรรดาภูมิภาคเหล่านี้เนี่ยมาเรียนรู้มาฝึกอบรมกับ Microsoft ในประเทศไทยเผลอๆติดใจฮะไม่กลับบ้านแล้วมาทำงานในประเทศไทยดีกว่ารายได้ก็ดีแถมอาหารก็อร่อยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจของเรามาดูตัวอย่างโครงการ
Okay.
เอ ไอ Skill for เอ ไอ Enable Tourism Industry เขายกตัวอย่างว่าในอนาคตเขาจะเอา เอ ไอ มาสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจท่องเที่ยวได้อย่างไงเนี่ยเขาจะมีการทำความร่วมมือกันกับกระทรวงกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงแรงงานในเรื่องของการฝึกอบรมกลุ่มพี่น้องอาชีวะเขาบอกว่าต่อไปการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้พึ่งพาแรงงานแบบเดิมแล้วต่อไปคนเข้าไปในโรงแรมคนเข้าไปในสถานประกอบการท่องเที่ยวต่างๆจะเจอจะเจอกับ เอ ไอ จะเจอกับนวัตกรรมมากมายเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องของข้อมูลต่างๆนานาที่เรื่องเวลาเข้ามาในประเทศไทยแล้วเวลาอยากจะไปเที่ยวที่ไหน ไม่ได้เปิด guide map และไม่ได้เปิด Google และอยากไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ที่นั่น แต่ในอนาคต เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เดินเข้าไปในที่นั่นปุ๊บ ข้อมูลในโทรศัพท์มือถือเด้งขึ้นมาปั๊บปิ้งปิ้งปิ้งที่นี่มีที่ท่องเที่ยวแบบนี้อาหารเมนูนี้อร่อยนี่แหละฮะตัวอย่างที่ เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทในภาคการท่องเที่ยว แล้วมันจะทำให้การใช้จ่ายในภาคการท่องเที่ยวนั้นเพิ่มสูงขึ้น เพราะข้อมูลที่ feed เข้ามายังมือถือของนักท่องเที่ยว มันเป็นข้อมูลที่ตรงและก็ถูกจริตกับนักท่องเที่ยวนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้ เอ ไอ เข้ามีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในภาคการท่องเที่ยว ปัจจุบันเนี่ยนะฮะหลายองค์กรในประเทศไทยนำเรื่องของ
Okay.
Generative เอ ไอ จาก Microsoft มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วนะฮะเมื่อวานเขาพูดถึงสำนักงานกฤษฎีกานะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นกูรูเป็นมือกฎหมายของรัฐบาลเนี่ยชื่อกฤษฎีกาหลายคนอาจจะนึกว่ายังเป็นเอกสารเป็นปึ้งๆเป็นตั้งๆ แต่ปัจจุบันเขาเอา Copilot of Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เข้ามาสนับสนุนการทำงานนะฮะเอกสารในกฤษฎีกาในยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่เขาเอา Copilot ของ Microsoft มาใช้เนี่ยผมเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นระบบ digital file ทั้งหมดแล้วนะฮะต่อไปเวลาเราอยากอยากจะสืบค้นกฎหมายข้อวินิจฉัยคำวิเคราะห์อะไรต่างๆของกฎหมายของประเทศไทย เราเข้าไปใน cloud กลางตรงนี้ฮะ search กด Control เอฟ ไฟ ปุ๊บ key keyword เข้าไป ทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะเด้งออกมา ไม่ต้องไปนั่งเปิดดูสารบัญมานั่งโอ้ยหน้านี้หน้านี้ขีดเส้นไปขอซีร็อกซ์ถ่ายเอกสารกันเยอะแยะมากมายอ่านี่เป็นตัวอย่าง สปสช ก็เป็นอีกองค์กรครับที่เอานวัตกรรม เอ ไอ เนี่ยมาใช้ในการขับเคลื่อนภารกิจด้านสุขภาพของคนไทย เขาเอา Open Data Open เอ ไอ มาพัฒนาช่องทางให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของนโยบายด้านสาธารณสุขได้ง่าย มีเรื่องของสิทธิรักษาพยาบาลทางการแพทย์ที่เหมาะสม ลองคิดดูนะปัจจุบันเนี่ยเราใช้ สามสิบบาทบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามกันไปแล้ว แต่ในอดีตข้อมูลมันไม่ได้เชื่อมโยงกันบางคนไปหาหมอที่โรงพยาบาลนี้ บางทีข้อมูลมันก็ได้ไม่ได้อัปเดตนะฮะปรากฏว่าเขาบอกมีระบบเวียนนะไปหาหมอที่โรงโรงพยาบาลอื่นเพื่อเบิกยาขอยาอะไรก็แล้วแต่แต่ในอนาคตฮะ ที่พอเรามีระบบ เอ ไอ เข้ามามากขึ้นนะฮะเราไปหาหมอที่โรงพยาบาลนี้ มันจะเด้งเข้าไปที่ระบบกลางนะว่าเอ๊ะนายคนนี้มีประวัติการรักษาแบบนี้เคยรับยาแบบนี้ ต่อไปเนี่ยเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องไปโรงพยาบาลเดิมแล้วเราอาจจะไปโรงพยาบาลใหม่โรงพยาบาลอื่นหรือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ สมมุติว่าผมฐานข้อมูลผมอยู่ที่สงขลาผมไปเที่ยวที่ภูเก็ตผมไม่ต้องพอผมเจ็บไข้ได้ป่วยผมไม่ต้องกลับมาหาหมอที่สงขลาผมสามารถไปหาหมอที่ภูเก็ตแล้วดึงข้อมูลประวัติการรักษาประวัติสุขภาพประวัติการรับยาต่างๆของผมจากภูเก็ตได้เลย
Okay.
นี่เป็นตัวอย่างที่เรียกว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามามีประโยชน์มีบทบาทมากขึ้นในการทำให้คุณภาพชีวิตของเรานั้นดีขึ้น นอกจากหน่วยงานภาครัฐยังมี เอ ไอ เอส มี เอส ซี บี เอ็กซ์ ที่เขาเอา เอ ไอ มาใช้ในการพัฒนาการให้บริการกับผู้ใช้บริการให้มีความสะดวกมีความคล่องตัวในของภาคเอกชนขออนุญาตไม่ลงนะครับเพราะยังไม่ได้สปอนเซอร์รายการของเราอ่ะล้อเล่นนะฮะแต่ว่านอกจาก Microsoft แล้วก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามีทั้งหัวเว่ยมีทั้ง เอ็น ที ที ซึ่งเป็นบริษัทเทคระดับโลกที่มาประกาศเรื่องของการตั้ง Cloud Service ในประเทศไทย เรื่องของ Data Center ในประเทศไทย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอย่างที่บอกมันไม่ใช่มีการตั้งออฟฟิศหนึ่งที่แล้วก็ทำงานแล้วจบ มันจะเชื่อมโยงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เขาเรียกว่า Telecom Infrastructure ทำให้ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบ แลน ระบบ Cloud ในประเทศไทยนั้นมีเสถียรภาพ มีระบบที่ Security มีระบบที่ค่อนข้างเร็วค่อนข้างแรงและใช้ประโยชน์ได้จริง และท้ายที่สุดนะฮะคนที่ไปใช้ประโยชน์ก็ไม่ใช่ใครอื่นใดฮะก็เป็นบริษัทเอกชนในประเทศไทย ก็เป็นหน่วยงานภาครัฐของประเทศไทย ก็เป็นประชาชนคนไทย ที่จะได้ใช้ประโยชน์จากระบบที่มันดีๆ ในระดับโลกแบบนี้ และท้ายที่สุดฮะคนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ ในอดีตผมเห็นวิศวกรเก่งๆ จบจุฬาจบธรรมศาสตร์หรือจบมหาลัยอะไรก็แล้วแต่ แล้วมีความรู้ความสามารถเขาอยากได้เงินเดือนดีๆ เขาต้องไปหางานบริษัทระดับโลกเนี่ยต้องบินไปอยู่เมืองนอกนะต้องจากบ้านจากเมืองไปนะถึงจะได้เงินเดือนดีๆ หรือว่าจะเป็นลูกจ้างในบริษัทระดับโลก แต่ต่อไปฮะไม่ต้องบินไปถึงอเมริกาแล้วทำงานกับ Microsoft Microsoft บินมาจ้างงานสร้างงานสร้างอาชีพในบ้านเรา ให้คนที่จบวิศวกรทั้งในประเทศไทยก็ดี หรือเรียนจบเมืองนอกแล้วกลับมาอยู่ในบ้านเรา ดึงดูดคนเก่งๆ ไม่ให้สมองไหลไปทำงานในบริษัทต่างประเทศเนี่ยสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะกลับมาสู่การพัฒนาประเทศไทย ตรงนี้ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับที่บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ระดับโลกประกาศลงทุนเรื่องของ Data Center เรื่องของ เอ ไอ ในประเทศไทย มันสะท้อนความพร้อมของเทคโนโลยีของไทย และยังทำให้คนไทยได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้ในราคาที่เป็นมิตรด้วยนะฮะและที่สำคัญครับพอเขาเข้ามาในบ้านเราเนี่ยเขามาลงทุนเขาคงไม่ขนคนจากที่โน่นมาทั้งหมดมาทำงานที่นี่นะฮะเขาจะมีการจ้างคนที่นี่ จะมีการถ่ายทอดโน้ตฮาวถ่ายทอดองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้กับคนไทย แล้วคนไทยเหล่านี้นะฮะก็จะเป็นกลุ่มคนแรกๆที่ได้เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ และท้ายที่สุดนะฮะเขาก็จะมาแพร่กระจายองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับคนไทยอื่นให้กับเพื่อนของเขา และทำให้สภาพแวดล้อมต่างๆ ของประเทศไทยนั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยี ด้าน เอ ไอ ด้านนวัตกรรม แล้วก็กลับมาพัฒนาประเทศของเรานั่นเองครับวันนี้หมดเวลาของ Money Biz แล้วนะฮะช่วงหน้าเดี๋ยวไปรับชมเทรนด์ที่น่าสนใจกับช่วง Trending Now วันนี้ผมแจ็คสุพนันท์ นิตมนตรีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ